คาถาบทนี้ใช้ภาวนาในการสแสวงหาลาภในการค้าขายติดต่อธุรกิจการค้าให้ค้าขายดีมีกำไรใช้บูชานางวอกก็ได้นะโมตัสสะพะคะวโโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะพะคควะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพะคควะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอมระรวยมหาระรวยตะตะยังเพทะกันเจวะพุทธามหาจะตุถ mm ังอังกุสัมพะวังทารองทักปันจะมังศิระสังขายตังจะบวกมือ นาระอรวยโมระอรวยสาวาหา